กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมตวง อันทะไชยสมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมขอประธานอนุญาตท่านประธานได้เริ่มต้น คำอภิปรายของผมในชั้นรับหลักการของร่าง สิบสาม ฉบับเนี่ย ด้วยถ้อยคำของประชาชน ผมเล่าท่านประธานฟังก่อนว่า ผมไปโครงการสวห่วงใยโควิดโดยท่านสิงห์ศึกเนี่ยท่านรองสิงห์ศึกเป็นหัวหน้าคณะ ไปแจกหน้ากากอนามัยไปให้กำลังใจชาวบ้าน ชาวบ้านเขามีคำถามว่า ถ้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เป้าหมายสุดท้ายของการแก้ไขรัฐธรรมนูญคือประชาชนได้ประโยชน์ หากเป็นเป้าหมายที่ประชาชนจะได้ประโยชน์หากเป็น สิ่งที่ประชาชนคิดว่ามันเป็นปัญหาและเป็นความต้องการของประชาชนไซ คำถามชาวบ้านเป็นคำถามที่ผม จะกราบเรียนต่อท่านประธานเป็นหัวใจหลักที่ผมจะอภิปรายต่อไปนี้ ประชาชนเอ่ยชื่อก็ได้แต่เป็นจังหวัดไม่ต้องระบุพื้นที่ ลุงมีถามผมว่าท่านสว ทำไมรัฐสภาเนี่ย หรือสสสวเนี่ย ไม่เรียงลำดับปัญหาความสำคัญของบ้านเมือง โดยพิจารณาจากปัญหาที่เราเผชิญวิกฤตตอนนี้ คือวิกฤต เศรษฐกิจสังคม ที่เผชิญกับโควิด ทำไมเราเอารัฐธรรมนูญเป็นตัวตั้งลำดับต้น ผมเจอคำถามชาวบ้านแบบนี้ผมก็ไปไม่เป็นนะท่านประธาน ผมพยายามเรียบเรียงที่จะมากราบเรียนต่อท่านประธาน เขาบอกว่า ถ้ารัฐสภาเป็นความต้องการของประชาชนเวลานี้ คนตกงาน คนไม่มีอาชีพ คนไม่มีงานทำ กลไกของรัฐสภาจะต้องเป็นคนที่จะช่วยแก้ปัญหา ผมยกตัวอย่างเมื่อคืนเนี่ย เป็นที่น่าอนาถที่ ที่ ดินแดงที่แฟลตดินแดงเจ็ดคน ติดโควิดไม่มีคนไปรับต้องมีคนเอาเต็นท์ไปให้นอนข้างล่าง ประเด็นอย่างนี้เป็นประเด็นที่ชาวบ้านถามมาแบบซื่อๆแต่มันมีนัยยะสำคัญที่จะสะท้อนต่อสภาว่า ทำไม ไม่แก้ปัญหาวิกฤตของประเทศที่ไม่มีคำตอบได้ก่อนที่จะแก้รัฐธรรมนูญ แปลว่าชาวบ้านไม่ได้บอกว่าจะต้องมาแก้รัฐธรรมนูญ ประการที่สองที่จะกราบเรียนต่อท่านประธานก็คือ ข้อคิดเห็นของผมเนี่ย ถ้าเราอ้างว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่เป็นประชาธิปไตยนี่ แก้แล้ว มันจะทำให้การแก้ไขปัญหาโควิดนั้นได้ดีมีประสิทธิภาพ เป็นประชาธิปไตยนี่แหละมันจะทำให้การแก้ไขโควิดได้ดีมีประสิทธิภาพ ผมมีคำถามว่าทำไมอเมริกาที่เป็นประชาธิปไตยของโลกตายมากที่สุด ยุโรปอังกฤษเยอรมันปิดแล้วปิดอีกคือประชาธิปไตย ขยับมาที่เอเชียท่านประธาน ประเทศที่อยู่ในเอเชียของเรา ประเทศญี่ปุ่นเอ่ยชื่อเลย รัฐธรรมนูญของญี่ปุ่นเขียนโดยสหรัฐอเมริกานายพลแม็กอาเธอร์หลังสงครามโลก ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ ญี่ปุ่นไม่เคยแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่เป็นมหาอำนาจ และแก้ไขปัญหาโควิดได้ แก้วิกฤตของประเทศของเขาได้ ต่อความเห็นของผมต่อร่าง สิบสาม ฉบับผมมีความเห็น จากที่ฟังจากประชาชน และข้อเสนอของผมต่อสภาดังต่อไปนี้ท่านประธาน ประการแรกเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับกรอบแนวคิดในการว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในขณะที่ประเทศกำลังกำลังเผชิญภาวะวิกฤตที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แต่ผมเคารพ ในบางประเด็น ที่ท่านสมาชิกรัฐสภาได้เสนอต่อสภา ในการแก้ไข แต่เป็นประเด็นที่มีคำถาม ที่อยากจะให้ผู้เสนอยตินั้น ได้ตอบต่อสภามีดังต่อไปนี้ ประการแรก ผมเห็นด้วยกับระบบเลือกตั้งใหม่ ที่เราจะต้องแก้ไข เราต้องยอมรับว่าเราใช้ระบบเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ ปี หกสิบ ที่ผ่านมานั้น มันมีปัญหาท่านประธาน มันมีปัญหาตั้งแต่ชาวบ้านไม่เข้าใจ ชาวบ้านเลือกยากลำบาก แต่ระบบที่เป็นวิถีชีวิตที่ผมใช้ว่ามันเหมาะกับจริตสังคมไทย เป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆคือระบบบัตรสองใบนี่แหละครับ ผมกลับเห็นว่านี่คือการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยของไทยขึ้นมาถึงจุดที่เป็นตัวของเขา เป็นสไตล์ของระบอบประชาธิปไตยแบบไทย ยอมรับครับว่ามันมีปัญหาก็ต้องแก้ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่ผมเห็นว่า เมื่อระบบแบ่งสรรปันส่วน ที่เราใช้แล้ว มันมีปัญหาก็ต้องแก้ไข ประการต่อมา ที่ผมเห็นว่า จำเป็นที่จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขก็คือ มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ ที่มีคนกล่าวถึงไป เมื่อเช้า บอกว่าอำนาจหน้าที่อำนาจของสมาชิกวุฒิสภาในการติดตามการปฏิรูปประเทศ ควรที่จะต้องให้เป็นอำนาจหน้าที่ของรัฐสภาผมกลับเห็นด้วย พวกผมทำงานมานี่ สามปีพวกผมทบพบว่า กลไกในการติดตามเสนอแนะเร่งรัดการปฏิรูปประเทศด้านต่างๆกลไกในการรับฟังปัญหาของประชาชนรับทราบความเดือดร้อนของประชาชน ที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญคือมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ นั้น ควรจะให้สภาผู้แทนราษฎร ได้มีอำนาจหน้าที่ในการติดตามกำกับที่ท่านสมาชิกหลายท่านพูดถึงเมื่อกี้ผมเห็นด้วย ไม่ต้องไปแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้า แต่ ในร่างนี้ ข้อเสนอของผม ท่านไม่ไปแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบหก ท่านต้องแก้หนึ่งร้อยห้าสิบหกด้วย มันถึงจะทำให้อำนาจหน้าที่ของรัฐสภาผู้แทนราษฎรนั้นสามารถทำได้ แต่พวกผมวุฒิสภานั้น ทำเป็นเพียงเฉพาะชั่วคราวท่านประธาน ประการต่อมา ผมกลับเห็นว่าเรื่องการแก้ไข หน้าที่และอำนาจของสมาชิกรัฐสภาในการแปรยติ ตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นั้น มันคือกระบวนการพัฒนาการ ของการต่อสู้คอร์รัปชันของประเทศไทย มันคือการต่อสู้ที่พัฒนาขึ้นมาเขียนเป็นบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ที่ไม่สามารถจะแปรยติเอาไปกองไว้แล้วทำโครงการ จนกระทั่งว่าทุกคนไม่ทำ แต่ท่านเชื่อผมเถอะ มีช่องทางทำจนได้ท่านประธาน แต่ผมเห็นว่าวิธีแบบนี้ ในร่างปัจจุบัน ของรัฐธรรมนูญปีหกสิบนั้นดีอยู่แล้ว ชอบแล้ว มีกลไกที่สามารถควบคุมกำกับได้อยู่แล้ว ไม่ควรจะไปแตะต้องเขา หนำซ้ำ ยังเป็น ผนังทองแดงกำแพงแก้วกั้นให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภาในการทำหน้าที่ของตนได้เต็มที่ แล้วไม่ได้มีปัญหา จากการศึกษาของเราก็ไม่มีปัญหามาตรานี้ ว่าเราจะแปลยติอย่างไร นั่นประการที่ผมคิดว่าจำเป็นที่จะต้องกราบเรียนต่อท่านประธานเพื่อให้สภาได้ลองพิจารณา เรื่องที่สอง คือเรื่องหน้าที่และอำนาจในการที่จะไปแทรกแซง กับกลไกราชการการปฏิบัติหน้าที่การรับฟังความเห็นของประชาชนมาทำงานต่อ ผมเห็นว่าประเด็นตรงนี้ เป็นประเด็นที่รัฐธรรมนูญ ได้เขียนครอบเอาไว้ดีแล้ว แทบจะเรียกเลยว่าถ้าใครทำงาน แบบนี้มาก่อนไม่มีปัญหาครับ ถ้าอยากได้มากกว่านี้ก็ไปแก้มาตราสองร้อยเจ็ดสิบที่ท่านพูดเมื่อกี้ ไปแก้มาตราหนึ่งห้าแปดประกอบกันหนึ่งห้าหกประกอบกันให้มีหน้าที่และอำนาจในการติดตามรับข้อเสนอของประชาชนรับปัญหาประชาชน มาให้ส่วนราชการทำได้ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ประเด็นอย่างนี้คือประเด็นที่ผมจะกราบเรียนต่อท่านประธานว่ามันจากประสบการณ์ที่เราทำงาน มันจากข้อเท็จจริง มันจากการพัฒนาการของประเทศเราขึ้นมาจนถึงวันนี้ จึงกลายเป็นมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เรื่องหนึ่งที่ผมจำเป็นที่จะต้องอธิบายความ เนื่องจากว่า มีท่านสมาชิกหลายท่านพูดเรื่องนี้ พูดเพื่อให้พี่น้องประชาชนทางบ้านได้เข้าใจตรงกัน คือเรื่องหน้าที่และอำนาจของสวตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ความที่มาของมันนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากคนยกร่างรัฐธรรมนูญ แต่มันเกิดขึ้นจากคำถามพ่วงที่ประชาชนมีประชามติให้ทำ มีประชามติให้ทำจึงเกิด สองร้อยเจ็ดสิบสอง และ สองร้อยเจ็ดสิบสอง เขียนระบุเอาไว้ว่าอย่าใช้นาน ให้ใช้ตอนเริ่มต้น ในการกอบกู้ฟื้นฟูประเทศ ท่านทั้งหลายท่านจะเข้าใจปรัชญาของ สองร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ย ท่านจะลืมเหตุการณ์ก่อน ที่จะเกิดรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เราเผชิญวิกฤตหนักแค่ไหน คนร่างเขาก็มองว่าถ้าตั้งไม่ได้จะทำยังไง ถ้าเราเข้าใจประวัติศาสตร์ลำดับที่มาเราจะรู้ว่าเขียนเอาไว้เฉพาะชั่วคราว มีคนพูดเอาไว้เยอะแล้วผมจำเป็นจะต้องพูดย้ำซ้ำเติมทบทวนให้เห็นว่า สมาชิกวุฒิสภาที่ออกแบบไว้ใน สองร้อยเจ็ดสิบสอง เลือกนายกรัฐมนตรีนั้น ไม่ได้ออกแบบมาให้มีอำนาจ เพราะคนจะมาเป็นผู้บริหารประเทศ ที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้นั้น จะต้องมีเสียงข้างมากจากสภาผู้แทนราษฎรมาแล้วท่านประธานอยู่สภามานานทราบดี ถ้าท่านไม่มีเสียงข้างมากจากสภาผู้แทนราษฎรขึ้นมา ต่อให้ผู้สมาชิกวุฒิสภาเลือกทั้งหมดท่านก็ไม่สามารถบริหารราชการแผ่นดินได้ นั่นแปลว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต่างหาก คือคนเลือกนายกรัฐมนตรี นั่นประการที่หนึ่งในในมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ต่อให้สมาชิกวุฒิสภาในกรณีที่สอง เลือกนายกรัฐมนตรีโดยที่ไม่ได้เสียงข้างมากเข้ามาอยู่ไม่ได้ ถึงสัปดาห์ท่านประธานครับ เสนอกฎหมายก็แพ้ครับ บริหารราชการแผ่นดินไปไม่ได้ครับ นั่นก็คือเขาให้สามารถจัดตั้งรัฐบาลในช่วงวิกฤตวันนั้นปีห้าเจ็ดได้ และให้อยู่ชั่วคราว ผมเรียนท่านประธานว่าท่านไม่แก้เนี่ยอีกสองปีก็ไปแล้วครับ อีกสองปีก็ไม่ได้มีอำนาจเข้าไปสู่ภาวะปกติ เพราะฉะนั้น ถ้าจะทำ จะต้องย้อนกลับไปดูปรัชญาของมัน ถ้าจะทำ ต้องย้อนกลับไปดูว่าสองเจ็ดสองนั้นมาจากประชามติครับ ผมก็ไม่อยากไปอ้างคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ท่านทั้งหลายผมก็พูดมาครั้งหนึ่งแล้ว ว่าสิ่งใดก็ตาม ประชามติคือเสียงของประชาชน ประชามติคือองค์รัฐาธิปัตย์ในการสถาปนารัฐาธิปัตย์ขึ้นมา เวลาจะแก้ไขเพิ่มเติมเวลาจะทำใหม่ ที่ไม่ได้สอดคล้องกับองค์รัฐาธิปัตย์นั้น จำเป็นจะต้องทำประชามติเพื่อสอบถามประชาชน ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ผมฝากเอาไว้ว่า อย่างน้อยรัฐสภาได้บอกเตือนเอาไว้ว่าสองเจ็ดสองนั้นไม่ใช่ว่าคิด แล้วจะทำเลย สุดท้าย ผมกราบเรียนต่อท่านประธาน ถึง ความเป็นนายกรัฐมนตรีในอดีตนั้น เรื่องที่เรากำลังบอกว่า นายกรัฐมนตรีแบบนี้ เป็นเรื่องพิเศษเพราะมีสวสองร้อยห้าสิบไม่จริงครับ นายกรัฐมนตรีในอดีตนั้น ที่ใช้กลไกลักษณะพิเศษ มีรัฐธรรมนูญทั้งหมดเจ็ดฉบับ มีสิบเอ็ดคนท่านประธาน ที่จะใช้กลไกแบบนี้ท่านย้อนกันไปดูเวลาผมจะหมดไม่มีเวลาอธิบาย นั่นหมายความว่า ประเทศของเราผ่านภาวะวิกฤตแบบนี้มาหลายครั้ง ประเทศของเราก็หาทางออกเอาไว้ ว่าวันหนึ่ง เราเผชิญภาวะวิกฤตที่ไม่สามารถตั้งได้ แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีได้ในภาวะวิกฤต แต่งตั้งรัฐ รัฐบาลได้ในภาวะวิกฤต จำเป็นที่จะต้องมีกลไกที่ออกแบบเอาไว้อย่างนี้แต่ออกแบบไว้ชั่วคราวห้ามนาน เพราะฉะนั้น กระบวนการในการเลือกนายกรัฐมนตรีตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองจึงเป็นกระบวนการในภาวะวิกฤตที่ชั่วคราว ท่านประธานที่เคารพ พวกผม สมาชิกวุฒิสภา กราบเรียนต่อท่านประธาน ผ่านไปยังท่านสมาชิกว่า ความรัก กับประเทศนี้ไม่ต่างจากท่านหรอกครับ แต่เรารักในประเทศนี้ บน ปรัชญาของความเป็นประเทศบนปัญญาที่ทุกคนมีเท่ากัน บนเหตุและผลของสมาชิกแต่ละท่าน ที่จะเป็นคนวินิจฉัย ที่เป็นคนตัดสินใจว่า อะไรคือประโยชน์ที่ประเทศจะได้รับ อะไรคือบทเรียน ที่ประเทศนี้ได้ผ่านมาแล้ว แล้วเขียนไปเป็นรัฐธรรมนูญ แล้วเราจะกลับไปสู่วงจรเดิม จะกลับไปสู่แบบเดิมอีกหรือ เป็นประเด็นที่ผมจะกราบเรียนผ่านท่านประธานไปยังรัฐสภา ผมไม่อาจที่จะไปเรียกร้องท่านทั้งหลายแล้วครับเพียงแต่ว่า ประเด็นอย่างนี้คือประเด็นที่พวกผมได้พูดคุยและหารือกันแล้วว่าควรอย่างยิ่ง ที่จะต้องไตร่ตรองพิจารณาหรือท่านตอบคำถามพวกผมได้ก็ตอบมา ว่าสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านเสนอมาต่อสภานั้นมันมีทางออกมันมีแนวทางในการแก้ไขดีแล้วขอบพระคุณท่านประธานครับ